เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่จังหวัดแพร่แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่แอดมินนะคะอยากจะแนะนำนะคะ ให้ทุกคนนะคะที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดแพร่นะคะ แล้วก็ที่อำเภอโดยเฉพาะที่อำเภอลองนะคะ ให้ลองมาชิมหนึ่งเมนูนะคะ ที่อยากนำเสนอมากนะคะ คือขนมจีนน้ำย้อย
อันนี้คือแป้งนะครับ อ่า อันนี้คือรอเส้นร้อยใช่ไหมครับ
อันนี้กี่นาทีเราจะถึงตั้ง
ก็ดูน้ำมันจะเดือด
อ๋อ
มันลอยขึ้นมา
อ่า <laughs> โอ้ยขายดี
หนักเกินหนักเกิน
จะดูจะโชว์สักหน่อย ขายที่หน้าจังเลยสวิง
<laughs>
สวิงขายที่หน้า
เดี๋ยวค่ะ
เออวันไหนบ่รักเนาะ
อันนี้เปิดกี่โมงอะ
ถ้ามาถึงแป้งประมาณแปดโมง
แปดโมงถ้าห้าสิบ
บางทีก็อันนั้นนี่แหละบางทีก็
นี่แสดงว่านี่ส่งดี
บางที บางทีก็เที่ยงบางทีห้าโมงถึงยังหมดเลย
โอ้
แป้งหมดคือหมดอ่ะ
เจ้าก็ประมาณวันละร้อยกิโล
ธรรมดาแต่วันนี้วันเสาร์ที่ไม่เยอะหนึ่งกับบะกุ้ง
ทำแต่
อืมบะกุ้ง
วันหนึ่งห้าสิบห้าสิบกิโล
อันเนี้ยเองนะทำกันเองสี่คนเนี่ยนะ
เจ้าเจ้าอื
ที่อื่นนี่เขาอยู่กันเป็นสิบ
ม อืม
เขายังบ่ตันยังอาเลย
เจ้า
ยังต่ออันลูกค้าจะเอาเจ็ดสิบกว่าโลอาก็ทำมาสองวันได้เลย
อืมห้าสิบกิโล
อืม
ส่งไปที่ไหนเนี่ย
เขาเอาไปเขาขายอ่ะ
อ๋อเขาขายต่อผมกำหนึ่งพักต่อ
ของมาเฟียเอง
อ่า
อ่า
โอเค
โอ้ขายดี เราออนกรุงเทพนะ
เจ้า
เขาเปิดร้านเสริมสวยกรุงเทพมันจะมีกลุ่มกระเทยตู้แล้วเขาจะมาล่างเนี่ยมาเนี่ยเขาจะเขาจะส่งนี่เลยเขาจะเคลียร์ตรงนี้หมดเลยจบแล้วก็ส่งเลย
แล้วเอาไปขายเอาไปแพ็ค อืม อืม สั่ง อืม
การส่งนี่เป็นหมื่นๆ
อ
โอ
เขาออกเอง
้
ืม
นะ ให้ลูกค้าออกเอง แป๊บเดียวนะเขาไปแต่ว่าน่ะห้าตลาดเอาห้าสิบโลหมดละส่งหมดละ
เรา โห
มือเอาอีกยี่ห้าโลเดี๋ยวบอกกันเดี๋ยวจะเอาอีกเดี๋ยวรอกันหน่อย
อืม
นี่กะกะว่ามาตอนนี้กะจะจะหมดละ
หากินยาก ใช่
จริงๆหมดแล้วนะเนี่ย
อะไรรุ่นมาก
หมด
ข้างก่อนก็หมด นี่ขนาดว่าใจช่วงเทศกาลมาก่อน
มาใจเทศกาลนะอ่า
ควรจะมาประมาณตั้งแต่ตั้งแต่แปดโมง
เออถ้าถ้าจริงๆอ่ะ
ถึงเที่ยง
ประมาณสิบเอ็ดโมงนี่มาได้ละสิบโมงสิบเอ็ดโมงเขาจะกินอาหารเจ้าละ
อืม
อ่า
เจ้า
แปดโมงหานี่กินได้ละ
เจ้า
อ่า
แต่เจ็ดโมงเกินนี่ก็เริ่มซื้อกลับบ้านนะเขาก็ซื้อกลับบ้านได้หมด
เที่ยงบ่ายในไทยทั้งหมดแล้วเนาะ
อ่า
โอ้ยบางทีก็หมดก่อนละ
เอ๊ะเที่ยงนี่หมดละเอ๊ะ
อย่างเที่ยงเที่ยงบ่ายนี่มาหับประกันเลยแล้วใครบอกว่าจองจะมาอย่างเงี้ย
เจ้า
อ่า
มันอยู่แต่แป้งอ่ะ
อ่ะ
เอาตอนมีโควิดในบ้านนี่มีผลเหรอบ้านเขา
มันมีหาเปิดตลอดอ่ะมีหยุดเลยซ้ำขายดีกว่าเก่า
มันมีเนาะ พอแต่ดูแต่แต่ลูกค้าก็กินปกติเนาะเพราะบ้านเขามันได้เสี่ยงขนาดนั้นเนาะอืม
ซ้ำขายดีกว่าเก่าอีก อืมน้ำพุน้ำพริกอะขายดีกว่าเก่าอีกโควิดอะนักอีก
เจ้า
อ่ะซื้อไปหมดเท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบห้าบาทค่ะ
กี่กิโล
ขนมจีนสองกิโลค่ะแล้วก็มีผักอีกประมาณหกมัดแล้วก็มีส้มตำแล้วก็มีเอ่อตำผลไม้นะคะแล้วก็มีแคบหมูแคบไก่แล้วก็มีน้ำพริกนะคะคือแบบกินได้หลายคนอ่ะสองร้อยห้าสิบห้าบาทคิดดู
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกินที่บ้านเรานะ
ค่ะใช่ค่ะก็เดี๋ยวร้านใกล้จะปิดแล้วเมื่อกี้เดินไปหาพี่เขามานะคะเราก็เลยซื้อกินที่บ้านดีกว่า โอเคไหมคะเดี๋ยวกินให้ดูนะเย้
อ่า อ่า
คือตอนนี้เราก็มากินที่บ้านนะคะก่อนอื่นนะคะก่อนจะกินนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำส่วนผสมก่อนนะคะก็จะมีขนมจีนนะคะที่เราซื้อมาสองกิโลตอนนี้เหลือหนึ่งกิโลแล้วนะคะแล้วก็จะมี น้ำพริกน้ำย้อยนะคะที่ซื้อมาเมื่อกี้แล้วก็จะ
น้ำพริกน้ำย้อยก็คือน้ำพริกเหมือนน้ำพริกกากหมู
น้ำพริกเออใช่แล้วก็จะมีกระเทียมหอมเจียวอะไรอยู่ในนี้
อืมหอมแดงอ่า
แล้วหอมแดง
อ่า
แล้วก็จะมีผักนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเอ่อกับ
ท็อปปิ้งท็อปปิ้ง
ท็อปปิ้ง <laughs> แคบไก่แล้วก็แคบหมู
แคบหมู อ่า
แล้วก็อันนี้ที่ขาดไม่ได้นะคะ
อะไร
รสดี
รสดีด้วยน้ำปลา
รสดี
อ๋อมันก็ต้องมีใส่รสดีด้วยอ่า
กล่องอาจจะไม่สวยใช่ เอาแล้วนะคะ
แล้วก็มีน้ำปลานิดนึง
น้ำปลา มีน้ำปลาส่วนผสมน้ำปลานี่เราไม่ได้สปอนเซอร์แล้วก็จะไม่ให้เห็นแล้วก็จะมี
อ่า
น้ำเปล่า
อ่า
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่ม ปรุงส่วนผสมแล้วนะคะ กินไหมคะ ไม่กิน อันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าเราจะกินเยอะกินน้อยมากน้อยแค่ไหนนะคะก็ใส่ไป จากนั้นนะคะเราก็จะใส่
อ่า
น้ำพริก อันนี้ก็ แบบไม่เผ็ดนะคะเราก็ใส่ไปเลย ถ้าใส่เยอะมันก็จะอร่อย หน่อยนึงไม่เผ็ด อันนี้เราจะทำ กินกันนะคะ <laughs> ดังนั้นนะคะ เบื้องต้นนะคะเราใส่น้ำไปก่อนก็ได้
ใส่น้ำเพราะว่าให้เส้นมาคืนตัวหน่อยนึง
ใช่ไม่งั้นมันจะแห้ง แล้วก็น้ำปลา อันนี้ก็แล้วแต่เหมือนกันว่าใครชอบเค็มไม่เค็มนะคะ แล้วก็คลุกเคล้านะคะให้มันเข้ากัน จากนั้นนะคะก็ใส่ถั่ว แล้ว ก็ค่ะ เราสามารถเอาไปกิน <laughs> ที่อื่นได้นะคะ หรืออีซี่โก ถ้าเราได้แบบนี้แล้ว ไปชิมแล้วค่ะ
ขาดอะไรไปอย่างหรือเปล่า
ใช่ค่ะ พอเรากินแล้วใช่ไหมคะเราจะรู้สึกว่ามันยังไม่อร่อย เราก็จะใส่รสดีนะคะ ถ้าไปกินที่ร้านเขาจะขายเป็นซอง ซองละห้าบาท
ใส่คนอได้ไหม
ไม่ได้ขนมมันเป็นก้อน
นะ
อ๋อ ถ้าเป็นขนมที่เป็นซองงั้นเหรอก็ได้นะคะ
อ่า
ต้องเป็นแบบที่เป็นผงแบบนี้
อืม
แต่จริงๆแล้วอ่ะ ตรงน้ำพริกอ่ะ มันก็น่าจะผสมไปแล้วแหละ
เหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่า เพื่อเพิ่มความอร่อย
คนแถวนี้เขาหัวล้านกันหรือเปล่า
ไม่ค่ะ คนแถวนี้ผมเยอะ ก็จะชิมนะคะ อืม แล้วก็จะอูนามิมาก
อูมามิ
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 ก็จะ พอหรือยังคะ มีคนรอกินเยอะแยะนะคะตอนนี้
<laughs>
เสร็จแล้วยังคะ
อ่าเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวกิน
อันนี้คืออาหารหลักนะคะของบ้านเรา
ใช่
กินแทนข้าวได้เลย
อืม
<laughs> คือเที่ยงนี้ค่ะไม่ต้องกินข้าว กินแต่อันนี้ก็อิ่มแล้ว
อาหารของจังหวัดอะไรบอกเขาก่อน
จังหวัดแพร่
มีที่
มีทุกที่แหละ แต่ส่วนใหญ่จะมีที่อำเภอลอง มากินได้ เป็นเรื่องเป็นราวเลย เป็นธุรกิจเลยค่ะ คือถ้าไป
อ๋อ
ไตเติ้ลร้องไห้ทำไม ถ้าไปหลังเที่ยงก็จะไม่ได้กินแล้ว
ใส่แล้วเหรอ
ก็ร้านร้านสุรีใช่ไหมที่เราไปมา
อืม อันนี้เป็นของร้านสุรี
อ่าโอเค
แต่มันก็จะมีหลายร้าน โอเคไหมคะ
โอเคโอเค
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ เป็นอะไร
อ่า
เจไปสิ
อ๋อ งั้นนั่งพักก่อน มานั่งพักเดี๋ยวหาย
แล้วแล้วแล้วเตเติ้ลซนใช่ไหมยายนาพูดว่าไงนะ ฮะ
มานั่งพักก่อนให้เย็นๆเนี่ย เดี๋ยวจะได้ไปเอาไอติมมาให้กินมาเนี่ยมา
และไม่เกี่ยว เขาบอกไม่เกี่ยวอ่ะ ตลกดีว่ะเตเติ้ลนี่
ไม่รู้ เพื่อนเล่นก็ชื่อไอติมนะ
อ๋อ
เออ
เยอะ
เออ
หนังเปิดออกมา
ค่ะก็สำหรับน้ำพริกขนมจีนน้ำย้อยนะคะหรือที่ทุกคนบางคนอาจจะเรียกว่าน้ำพริกกากหมูนะคะอย่างของแม่สุรีเนี่ยค่ะก็คือสามารถสั่งซื้อได้ตามเพจแม่สุรีนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้หรือเบอร์โทรนะคะเดี๋ยวลองดูตรงนี้นะคะแล้วก็ถ้าหากบางคนอาจจะสามารถหาซื้อได้ที่ใน Shopee นะคะก็คือเขาก็จะจัดส่งแบบเคอรี่ไปให้ก็ลองซื้อมากินดูนะคะแล้วก็เอามาคลุกเคล้ากับขนมจีนอยู่ที่บ้านไปกินที่บ้านก็ได้ค่ะแล้วจะได้รู้ว่ามันอร่อยแค่ไหนแล้วก็น่ากินอย่างที่แอดมินกินหรือเปล่านะคะก็ยังไงสุดท้ายนี้ก็คือเราก็ขอฝากคลิปนี้นะคะแล้วก็สามารถติดตามเราได้นะคะเจ้านายจ๋าหนูขอพักร้อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวค่ะก็อีกอย่างหนึ่งนะคะก็จะรบกวนให้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วเผื่อคลิปหน้านะคะจะได้รู้ว่าเราไปไหนกันนะคะ สวัสดีค่ะ